สวัสดีค่ะ เลขคำนวณหวยลาวนะคะ ของงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ แล้วก็งวดต่อไปก็จะเป็นของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานะคะ ก็เกือบท้ายๆเดือนแล้วเนาะสำหรับเลขคำนวณของหวยลาวค่ะ งวดที่แล้วเราลงให้นะคะ ของงวดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาสำหรับสูตรนี้ใครที่จะเอาไปใช้ต่อนะคะ ก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ มันมีเลขที่เข้าอยู่ สาม ตัวเลยนะคะ เป็นเลขโต๊ดนะ ออกมาเป็น หกศูนย์สี่ นะคะ ชุดนี้ที่เราบอกว่า หกสี่ศูนย์ ออกซ้ำกับงวดนี้นะคะ คล้ายๆกันที่ว่าเป็น สี่เจ็ดศูนย์ ไม่ว่าการเราบอกแล้วว่าหวยลาวมันซ้ำได้นะ แล้วมันก็ออกจริงๆด้วยนะ เลขกลุ่มนี้เป็น หกสี่ศูนย์ นะคะ เป็นชุดโต๊ด สูตรก็ตามนี้นะคะ เราลองคำนวณดูแล้วชุดนี้มันจะได้อยู่ประมาณเลข หกห้าเจ็ด มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็น หกห้าเจ็ด ประมาณนี้นะคะ ผลลัพธ์นะ ลองไปคำนวณทวนดูนะคะ อาจจะ หกห้าเจ็ด หรือ ห้าเจ็ดหก อะไรประมาณนี้นะ สูตรตามนี้เลยนะคะ อันนี้คูณสองนะคะ แล้วก็ในงวดนี้ไม่ได้เอาชุดนี้มาใช้นะคะ ก็คำนวณให้ใหม่แต่ว่าผลคล้ายๆกันนะ มาดูกันก่อนว่าได้เลขอะไรบ้างสำหรับในงวดของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เริ่มคำนวณวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ ก็ย้อนหลังที่ สาม งวดเหมือนเดิม คล้ายๆ เอาไม่คล้ายนะ ผลเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาดูงวดนี้กันนะ จากสูตรนะคะ ตามนี้เลย หลักพันนะคะ สูตรแรกหลักพันเป็นเลขแปด บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสามนะคะ สามคูณสามได้เก้า หลักหน่วยคือเก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด ไม่มีเลขคงที่นะคะ สูตรแรก แปดบวกเก้านะคะ ได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สูตรที่สองเป็นหลักหมื่นนะคะ เลขห้า หลักร้อยเป็นเลขแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ หลักหน่วยนะคะ เป็นเลขเก้า บวกด้วยเก้าคงที่ ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะคะ แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด สูตรที่สองนะคะ เป็นหลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักสิบคูณด้วยสาม บวกด้วยแปด ห้าบวกแปดได้สิบสาม สามบวกเก้าได้สิบสอง สองบวกแปดได้เท่ากับสิบ สูตรที่สี่ใช้หลักหมื่น หลักสิบคูณด้วยสาม หลักหน่วยบวกด้วยสอง ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ สี่บวกเก้าได้สิบสาม สามบวกสองได้ห้า งวดนี้ยังไม่ได้ปักหลักนะคะ ก็เป็นเลข สี่เจ็ดศูนย์ห้า ผลวันที่ สิบเจ็ด ห้าสี่เจ็ดศูนย์ นะคะ เดี๋ยวค่อยมาปักหลักงวดท้ายนะคะ ของวันที่ สิบเจ็ด หลักพันนะคะ เป็นเลขห้า หลักสิบรอบนี้คือ เจ็ดคูณสามเป็น ยี่สิบเอ็ด หลักหน่วยนะคะ เป็นเลขศูนย์ บวกเลย ห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับหก สูตรที่สี่อ่ะสูตรที่สองนะคะข้ามไปเยอะเลยหลักหมื่นนะคะเลขแปด หลักร้อยคือสี่คูณสามได้สิบสอง หลักหน่วยนะคะเป็นศูนย์บวกด้วยเก้า แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกเก้าได้สิบเก้า สูตรที่สามนะคะหลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อย ตามด้วยหลักสิบคูณด้วยสามนะคะเจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ด บวกด้วยแปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกแปดได้สิบเอ็ด สูตรที่สี่หลักหมื่นเป็นเลขแปด หลักสิบเป็นเลขเจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด หลักหน่วยเป็นศูนย์บวกด้วยสองคงที่ แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกกับสองได้เท่ากับสิบเอ็ด เราได้มาเป็นชุดหกเก้าหนึ่งหนึ่งนะคะ วันที่ยี่สิบ ผลออกมาเป็นเก้าหนึ่งหกหนึ่งนะคะก็จะมีเลขที่เลขเก้าอ่ะเลขเก้าเลขหนึ่ง สองตัวนะคะแล้วก็เลขหก ซึ่งจะยังไม่ได้ปักหลักเหมือนกันนะเราก็จะเริ่มปักหลักจากงวดของวันที่ยี่สิบเป็นต้นไป หลักแรกนะคะใช้หลักเลขเก้าหลักพัน บวกกับหลักสิบคูณด้วยสาม หก สามได้สิบแปด บวกกับหลักหน่วยนะคะคือเลขหนึ่งคูณด้วยสาม เก้าบวกแปดได้สิบ เจ็ด เจ็ดบวกสามได้เท่ากับสิบ สูตรที่สองนะคะใช้หลักหมื่น บวกกับหลักร้อยคูณด้วยสามนะคะหนึ่งคูณสามได้เท่ากับสาม บวกด้วยหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งแล้วก็บวกด้วยเก้า สามบวกสามได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก สูตรที่สามนะคะใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสาม หก สามได้สิบแปด บวกด้วยแปด สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกแปดได้สิบสองนะคะสองบวกแปดได้เท่ากับสิบ สูตรที่สี่ใช้หลักหมื่น บวกกับหลักหลักสิบคูณด้วยสามนะคะหก สามได้สิบแปด หลักหน่วยแล้วก็บวกด้วยสองคงที่ สามบวกแปดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ได้สิบสองนะคะสองบวกสองได้สี่ วันนี้เราจะได้เป็นเลขตรงนะคะศูนย์หกศูนย์สี่ซึ่งก็จะตรงกับผลของวันที่ยี่สิบสี่นะคะ เพราะเราจะปักหลักให้เพื่อเอามาเป็นแนวทางในงวดนี้ สูตรที่หนึ่งนะคะ หลักพันก็คือเลข ศูนย์ บวกกับหลักสิบ คูณด้วยสามนะคะ คือศูนย์คูณสามได้เท่ากับศูนย์ หลักหน่วยคูณด้วยสาม สี่ สามได้เท่ากับสิบสอง ก็ได้เป็นเลขสองนะคะ ต่อไปก็ใช้เป็นหลักหมื่นคือเลขสาม บวกด้วยหลักร้อยคือหกคูณสามได้สิบแปด หลักหน่วยคือสี่ บวกด้วยเก้า สามบวกแปดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้า ห้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบสี่ สูตรที่สามนะคะ ใช้หลักหมื่น บวกกับหลักร้อย หลักสิบคูณด้วยสาม บวกด้วยแปด สามบวกหกได้เท่ากับเก้า เก้าบวกกับแปดได้เท่ากับสิบเจ็ด สูตรที่สี่นะคะ หลักหมื่น บวกกับหลักสิบ คูณด้วยสามนะคะ ก็คือศูนย์คูณสามได้เท่ากับศูนย์ บวกกับหลักหน่วยนะคะ เราก็บวกด้วยสองคงที่ สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ด บวกสองได้เท่ากับเก้า เราได้ออกมาเป็นเลขสี่ อ่า สอง สี่ เจ็ด เก้า นะคะ ชุดนี้ จับสองตัวบนล่างนะคะ สอง สี่ สอง เจ็ด สอง เก้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะคะ แล้วก็เจ็ด เก้า สามตัวที่เราจะจับได้นะคะ ก็ได้แก่เลข สอง สี่ เจ็ด สอง สี่ เก้า สอง เจ็ด เก้า นะคะ แล้วก็ สี่ เจ็ด เก้า นะ อย่างงวดเมื่อสักที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขชุดนั้นใครที่จะเอาไปใช้ต่อก็อย่าลืมเอาไปใช้ต่อได้นะคะ แต่ว่าสูตรก็สามสูตรนั้นมันเป็นสูตรระยะ สี่งวดห้างวดนะคะ ในบางสูตรนะ บางสูตรเป็นไกลแล้วไปไกลแล้วนะคะ เราก็เลยคัดเอาเลขที่ มีความน่าจะเป็นออกมาให้ดูดีกว่านะ ในรอบนี้ก็เป็น สอง สี่ เจ็ด เก้า ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ